โอเคครับเนาะกราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายเกมเศรษฐีนะครับเนาะกับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านอีเวนต์บอทป้ายไม่ขายนะครับเนาะใช่ไหมวะเดี๋ยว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 ลืมชื่อครับเนาะ โอเคครับเนาะนี่เป็นครั้งแรกใช่หรือไม่บอททาสีไม่ขายโอ้โหแหม อ่านซะดีเชียวเนาะโอเคครับเนาะก็อีเวนต์นี้มาเป็นทางด้านบอททาสีไม่ขายนะครับเนาะโอเคครับนะ อืมโอเคโอเค โอเคครับเนาะมาสองอย่างเลยนะครับนะมาเป็นทางด้านของป้ายไม่ขายแล้วก็มาเป็นทางด้านของบอททาสีไม่ขายนะครับเนาะโอเคครับเนาะวิธีการตามหานั่นก็คือเก็บ A สามชิ้น A บวกสองชิ้นแลกเป็นทางด้านบอททาสี S นะครับเนาะโดยบอททาสี S หนึ่งอันสามารถแลกเป็นทางด้านแสงเกียรติยศพิเศษได้นะครับนะแล้วก็สามชิ้นเนี่ยแลกเป็นทางด้านป้ายไม่ขายสี่ชิ้นนะครับแลกเป็นทางด้านของบอททาสีป้าย เอ้ยบอททาสีปะไม่ขายนะแต่ผมจะชอบเรียกว่าบอททาสีป้ายไม่ขายนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอัพไปซื้อจากเค้ก เค้กสีลุงนะครับเนาะ S นะครับจากร้านค้าลึกลับมาเนี่ยเราก็สามารถเอามาอัพเป็นทางด้านของรุ้งบอททาสีไม่ขายนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราได้รับ A บวกสองทุกๆสองชิ้นนะครับเนาะมีโอกาสสุ่มจี้จากในนี้ได้นะครับนะ โอเคครับแล้วก็มีอีเวนต์ในการเล่นด้วยนะครับเนาะก็คือเล่นสามรอบกับเล่น login นะครับเนาะนะครับนะ โอเคครับประมาณนี้นะก็คือวันหนึ่งเนี่ยน่าจะ login ได้หนึ่งครั้งแล้วก็เล่นสามรอบนะครับเนาะ ก็จะได้วันละสองครั้งใช่ไหมครับสี่วันก็แปดครั้งนะครับนะโอเคเนาะ อืมโอเคครับเนาะชัดเจนแจ่มแจ้งเนาะก็หนึ่งอันนะครับเนาะ เอ่ออุปกรณ์แฮกนะครับหนึ่งอันแรกเป็นทางด้านเพชรสามสิบ สองอันลูกอมดาวครับเนาะสามอันรูเล็ตเพชรนะครับเนาะสี่อันนะครับเนาะเป็นทางด้านของแพ็คสิบ ตัวละครสุดฮิตนะครับเนาะโอ้ เหมือนจะฮิตจริงๆอะไรนะ ประเด็นคือผมดันมีเกือบหมดแล้วนะแถบบนเนี่ย เออ ก็อันที่มันคล้ายๆนะก็จะเป็น Sweet เอส Tail Golden Gaze นะครับเนาะแล้วก็ Golden Limat นะครับนะโอเคครับเนาะอีเวนต์การเล่นก็ตามไม่มีอะไรครับเนาะ นี่ไงนี่ไงเล่นครั้งที่สามนะครับเนาะอืมโอเค แล้วก็อีเวนต์ตัวตัวนี้ก็ยังไม่หายไปนะครับนะ โอเคอีเวนต์ยังไม่ได้หายไปนะ อ่ายังอยู่นะจนถึงวันที่สี่กุมภาเนาะ login วันที่สองกุมภาจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับช่วงเที่ยงจนถึงสี่ทุ่มนะครับนะก็รอติดตามกันได้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านความสามารถของจี้ใหม่กันเลยนะครับเนาะจี้บอทไม่ขายนะครับเนาะ S บวกนะครับเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าเออรอบนี้ถ้าเราอัพเป็นสี่ลูกมันไม่ได้เพิ่มความสามารถมะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเหมือนจะเหมือนจะไม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนข้างๆกำกวงนะเดี๋ยวเราไปอ่านในหน้าจี้น่าจะง่ายกว่านะครับนะ คือช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยออกมาต่างจังหวัดนะครับเนาะมาเที่ยวที่ปากบาลานะครับเนาะเดี๋ยวไว้จะรีวิวที่พักให้ก็ได้นะครับเนาะอาจจะไม่ได้รีวิวมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจะแบบถ่ายให้เห็นอะไรที่พักอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ อ่าโอเคเป็นที่ประจักษ์แน่ชัดแล้วนะครับเนาะที่ประจักษ์แน่ชัดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะว่าเหมือนว่าเขาไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะครับเนาะคือแค่ว่าเออ ยังไงอะแค่ว่าเออมันเปลี่ยนสีให้เป็นสีรุ้งเฉยๆนะครับแต่ความสามารถเท่ากันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะอ่านเลยแล้วกันนะก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามครับเนาะป้ายสีสอง turn นะครับหลังสอง turn นะครับเนาะจะเพิ่มอีกสิบห้าก็กลายเป็นแปดสิบห้านั่นเองแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อของฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะจี้นี้ผมคิดว่าน่าจะ combo กับตัวละครใหม่อย่างทางด้านของตัวละครเอวาครับเนาะใครไม่รู้จักเอวาเนี่ยไปดูจากคลิปที่แล้วได้เลยนะครับเนาะนี่ครับไอตัวไอตัวนี้นะครับเนาะนี่ไอน้องเอวาตัวนี้แหละครับเนาะคิดว่าจี้ใหม่เนี่ยน่าจะมา combo กับไอตัวตัวนี้นะครับนะ อ่าน่าอาจจะ combo กับตัวตัวนี้เพราะว่ามันทั้งป้ายสีนะครับช่วยในการให้วิ่งง่ายขึ้นแล้วก็กันป้ายกันซื้อต่อเนาะนะครับเนาะแต่ว่าแบบเป็นคล้ายๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันซื้อต่อไปเลยอะไรแบบนั้นเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับใช่ไหมเดี๋ยวเราดูก่อน เพราะว่าเอ่อ จี้นี้นะครับเหมือนมันทำมาเพื่อคู่คู่กับไอตัวตัวใหม่นะครับนะอะไรประมาณนั้นนะแบบใครปิดตัวใหม่มาต้องมีจี้นี้นะมันจะได้ combo กันง่ายขึ้นนี่ไงเห็นไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อกันการซื้อต่อรุ่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกอย่างเดียวก็พอเนาะประมาณนั้นนะครับเนาะโอเคจี้แบบมันมีแค่นี้จริงๆนะครับนะพูดตรงๆคือทุกอย่างเอ่ออีเวนต์มันมีแค่นี้จริงๆนะแล้วก็มีป้ายไม่ขายนะผมสมัยก่อนป้ายไม่ขายโกงมากครับแต่แพทจะไปแล้วนะ เอ้ยขออภัยฮะคือสมัยก่อนป้ายไม่ขายโคตรโกงนะแต่สมัยนี้คือเป็นง่อยครับเนาะเพราะว่า สาเหตุก็คือเราสามารถทำลายกับเมืองเขาได้นะครับเนาะเราสามารถดูดบริจาคเขาได้เราสามารถยังไงบังคับเอาเมืองได้ยึดพื้นที่ได้อะไรแบบนี้เนาะกันการกัน กันซื้อต่อเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราลอง search ชื่อก่อนนะครับเนาะโอเคเรา search ยังไงวะ อ่านี่ไงเดี๋ยวเราซื้อ search นะครับเนาะป้าย พิมพ์ดูดิป้ายปอปา เออตกภาษาไทยอีกกู ป้ายไม่ขายครับนะ เอ้าไม่หมด ไม่ขึ้นนะครับนะงั้นเราพิมพ์แค่ป้ายอย่างเดียวก็พอนะครับนะ อ่านี่ไงมาแล้วครับป้ายเนาะ เอ้าทำไมมาไม่หมดนะ ป้ายไม่ขายของแท้เลยนี่ <laughs> โอเคอื่นๆนะ อื่นๆเราดูอื่นๆก็ได้ ความสามารถอื่นๆนะครับนะ มันน่าจะมีอยู่นะความสามารถป้ายไม่ขายอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ อ่ะไม่ขายก็ได้อ่ะให้มันชัดๆหน่อย อ่านี่ไงเอ้า Don't sell it แป๊บนะแป๊บนะ อ่าอันนี้นะครับนะป้ายไม่ขายนะครับเนาะก็เป็นความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามจะซื้อต่อพื้นที่ของเรานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานคูณ สามสิบ ของพื้นที่นั้นให้กับฝ่ายตรงข้ามและปฏิเสธการซื้อต่อนะครับเนาะ อันนี้คือความสามารถของป้ายไม่ขายนะครับเนาะซึ่งมันเข้ามาตั้งแต่สมัยปีมาโวเนาะประมาณ สี่ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะครับเนาะปัจจุบันเนาะก็กลายเป็นของโหลไปแล้วนะครับเนาะเป็นของที่อยู่ในความทรงจำของเราอีกนานเลยแหละครับเนาะอ่าอันนี้ผมไปขุดมาจากทางด้านของเว็บไลน์ไลน์เกมเศรษฐีนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปที่เกมกันก่อนเนาะ ก็สรุปภาพรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะจี้ใหม่เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะ combo ตัวอะไรได้บ้างนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของของเกมนะที่มันออกมาแหละตัวเอวานั่นแหละครับเนาะก็ถ้าเกิดใครปิดเอวานะจี้นี้ผมก็มองว่าอาจจะซื้ออาจจะทำไปแล้วก็เอาไป combo ได้นะครับนะอ่า อันนี้ผมเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับเนาะก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เล่นแล้วเอาไปลองเล่นแล้วมันดียังไงมัน combo กับตัวอะไรได้บ้างก็มาแชร์ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับนะโอเคแล้วก็มีเอ่อแพ็คเก้าเก้าด้วยนะเอออย่าลืมไปสรรหาเติมล่ะ ใครแต่สำหรับใครที่ไม่ได้แบบจะเอาไปทำอะไรนะผมว่าเวนนี้นะข้ามได้ก็ข้ามนะอืม เวนนี้นะครับข้ามได้ข้ามเพราะว่ามันผมมองว่าเวนจี้นี้มันยังไม่ได้แบบ โอ พี อะไรขนาดนั้นนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งความสามารถป้ายสีนะครับถ้าคุณอยากได้นะไปเอาสเก็ต paint board ก็ได้นะไอไอ paint board ป้ายสีอ่ะอันนั้นอ่ะ โอ พี กว่าเยอะเลยนะโกงกว่าอีกนะครับเนาะผมมองว่าจี้นี้นะครับนะถ้าใครไม่ได้ปิดเอวามาไม่ต้องไปทำครับเนาะเพราะว่ามันใช้คอมที่มองตอนนี้นะใช้ combo กับเอวาอย่างเดียวเนาะส่วนจะถ้าเกิดใครอยากได้จี้ป้ายสีนะผมมองว่ารอเอา paint board Dancing Paintboard อะไรแบบนั้นนะน่าจะดีกว่าเยอะเพราะว่าเอ่อมันมีความสามารถในการยกเลิกค่าผ่านทางซึ่ง combo กับไอตัวของ paint board ด้วยนะครับนะ เออนั่นแหละนะผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดใครไม่มีป้ายสีรอตัว Dancing Paintboard หรือไม่ก็ รองเท้า paintboard อะไรแบบนั้นไปเลยนะครับเนาะไอไอไอตัวป้ายสีจี้นี้นะครับไม่แนะนำเนาะโอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับเนาะส่วนคลิปไอเรื่องคลิปของ Dark Creative เนี่ยก็ต้องอาจจะขอเลื่อนผ่อนผันไปก่อนเพราะช่วงนี้เนี่ยน่าจะน่าจะอยู่กว่าจะกลับบ้านก็น่าจะอีกหลายวันนะครับเนาะเพราะมาต่างจังหวัดกับครอบครัวเนาะอืม ก็เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีแบบปัญหาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเน็ตอะไรแบบนี้บ้างนะครับเนาะยังไงก็ สั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครจะทำเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีนะครับเนาะได้ยังไงเสียยังไงก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอะไรพี่พี่ลองเล่นอะไรเกม เกมแนวสยองขวัญอะไร jump scare ใช่น้องหมายถึงไอเกม Five Nights at Freddy ไหมครับเนาะไอตัวที่มันที่มันเป็น Five Nights at Freddy อ่ะเออรู้จักไหมที่มันเป็นหมีมาโผล่หลอกอะไรแบบนั้นไหมถ้าเป็นเกมนั้นเดี๋ยวจะลองจะลองดู เพราะว่ามันรู้สึกว่าต้องเสียเงินซื้อไหมนั่นแหละก็เลยว่าจะไปลอง ลองเก็บเก็บดูก่อนเพราะว่าตัวเองก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันนะไอเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะรอบนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกยอดไลค์แล้วก็ยอดยอดแชร์ด้วยนะครับเนาะสำหรับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ไปละครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เด้อแล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนครับ